ครับ สวัสดีครับ
อุ้ยคุณอ๋องคะตัว AKR นี่เป็นไงทำไมระเบิดระเบ้อขนาดนี้
อืม ถามว่าระเบิดระเบ้อเพราะอะไรใช่ไหมฮะ ไม่รู้พี่
ไม่รู้แล้วขายไปหมดหรือยังแนะนำขายไปยัง
<laughs> ก็ในที่แนะนำตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ใช่
เราแนะนำตอนบ่ายนี้ต่อด้วย ซึ่งแนวต้าน
ตอนเช้าอีกอ่ะ
ตอนเช้าตอนบ่ายก็แนวต้านเนี้ยมันอยู่ที่ 2.18 อ่ะ
เอาก็ออนบอก
ตอนนี้วันนี้ ปิด 2.1 ใช่ไหมฮะ
10
ผมว่าพรุ่งนี้ก็ใครมีก็น่าขายไปก่อนนะฮะ
พออ๋องบอกพี่ 2.04 ขายใช่ไหม
take profit ใช่ใช่มาเพราะมันผ่านแนวจุดสูงระยะสั้นเดิมไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ตามไม่นั่นเลยอ่ะตาม ทฤษฎีเป๊ะๆเลยอ่ะคือสมมติ
ค่ะค่ะ ทฤษฎีอะไรวะ
ราคาเริ่มยืนเส้นระยะสั้นได้ใช่ไหมฮะเส้นค่าเฉลี่ยมันจะไปหาเส้นระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในที่นี้ก็คือ 2.18 นั่นแหละ
2.18 เนาะถ้าใครมีก็รอขายตรงนั้นเนาะ
ครับ ครับ ถ้าใครยังไม่มีก็อย่าเข้าเลยผมว่า upside มันน้อยแล้วอะ
อ่ะหาตัวใหม่ตัวใหม่หาตัวใหม่
นะตัวใหม่นี่ผมตั้งใจหาเลยนะวันเนี้ย
อุ้ยขอบคุณนะจ๊ะ
อืมครับ
เดี๋ยวถ้าถูกหวยอีกจะเอาไปเลี้ยงอ่องเลย
ก็สองตัวเน้นๆเลยพี่
ตัวไหน
เหมือนเดิมเทคนิค pure technical เพราะว่าช่วงนี้ก็
เอามา ค่ะ
แม้แต่หุ้นพื้นฐานก็ยังลงเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
เราก็เป็นจังหวะ trading pure ๆเลย ซึ่ง
อ่ะ
ก็ดีนะผมว่ายิ่งหุ้นลงมาอย่างเงี้ยลงมา700กว่าตัวใช่ไหมมันยิ่งเห็นหุ้นที่เด่นๆชัดเจนขึ้น
ค่ะตัวไหนคะ
ก็ตัวแรกเป็น
เดี๋ยวนะฮะโหยนุสาตามข่าวเมื่อเช้าอ่ะจะตามเขาอีกโหมีข่าวในหนังสือพิมพ์แล้ว
อืม ฮะ ตามได้พี่เพราะว่า พี่เคยบอกเกริ่นอยู่ระยะหนึ่งใช่ไหมแล้วมันลงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ของ
มันลงระยะสั้นลงมาตอนนี้เริ่มฟื้นตัวมาใหม่ก็ทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นเลยว่ามันไอ้ที่ลงมาตั้งแต่รอบจุดสูงนู่นน่ะ
อ๋อของ อ๋อ และที่แล้ว
1.55 ลงมาทำโลที่ 0.76 เนี่ยจบรอบแล้ว ลงมาครบแล้วอันนี้ต่อไปภาพจะเป็นของการเปลี่ยนทิศทางเป็นปรับตัวขึ้นละ
อืม
ยิ่ง confirm ภาพเลยที่ผมดูว่ามันเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มแล้วอะนะฮะเพราะว่าการลงระยะสั้นมันไม่ทำจุด
ภาพ
new low ไงพี่
อ๋อค่ะค่ะเออ
ฟื้นตัวขึ้นมาก็อย่างต่ำอะ
อ๋อค่ะ
เหมือนเดิมอิงทฤษฎีเดิมก็คือตอนนี้แท่งราคายืนเส้นระยะสั้นได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 0.81 วันนี้มันปิด 0.84 ต้านถัดไปก็ยังต่ำมาได้เห็นประมาณ
ค่ะ
0.9
0.90 ค่ะ
ใช่ 0.90 ก็มากกว่านั้นก็มี 0.98 ครับก็พรุ่งนี้ตามต่อซื้อได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะรออ่อนตัวก็ได้ฮะอ่อนตัวก็สักประมาณ 0.83 0.82 อะไรเงี้ย
ตั้งรออ่ะ
ครับตั้งรอแล้วไปขาย
ค่ะ
0.9
ค่ะ
นะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งก็ ที่ดูมา TPOLY ฮะ
โอ้โห
อื
อ๋องพูดมาสิไม่พูดก่อนพูดยังไง
ม <laughs> ทำไมพี่เดี๋ยว
ไม่บอกไม่บอกพูดมา
<laughs> ก็เหมือนแล้วผมไม่รู้ผมดู pure technical
อ่ะเพียวยังไงคะ
อ่าฮะก็เหมือนกันเหมือนลูกสาเลยลงมาครบแล้วจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแนวโน้มมาละ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเบรก จุดสูงระยะสั้นเดิมมาที่
<laughs>
5.55
ค่ะ
นะครับก็มองเปลี่ยนทิศทางเป็นแนวโน้มอะแนวต้านเนี่ย
ค่ะ ให้พี่ทายก่อนไหม
ครับครับอ่ะ
6.40
6.40ใช่พี่ประมาณอะไรประมาณ2 6.40น่ะ
แต่ของอ๋องอ๋องคิดเท่าเหมือนพี่เหรอ
ฮะ
อ๋องคิดเหมือนพี่เหรอ
ไม่เหมือนพี่ผมเอาใจพี่ไงผมไม่ให้พี่ผิดไง
ไม่เอาแบบของอ๋องมาเลยของพี่640เดี๋ยวพี่จะบอก
ผมประมาณ6.25 6.3อ่ะก็ใกล้เคียงกันแหละพี่
อ๋อน้อยกว่า เหรอน้อยกว่าอ๋องน้อยกว่าอ๋องกินก่อนเลยแหละงานนี้
อืม อ่าอ่าฮะ
อ่ะ
ก็อะไรแต่มันผมมองมากกว่านั้นนะผมมองเปลี่ยนทิศทางเป็นนู่นเลยอ่ะ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
7.2อะพี่
โอ้โหเพราะอะไรมามองขนาดนั้น
ก็บอกหุ้นมันเปลี่ยนแนวโน้มแล้วมันลงมาครบรอบแล้วตอนนี้ก็คือง่ายๆคือการลงมาก็เป็นแค่ลงสลับระยะสั้นไม่มีนิวโลไว้ง่ายๆอ่ะ
ค่ะ เท่ากับไฮเดิม อ่ะได้ค่ะอ๋อง
เออเพื่อลงเพื่อขึ้นต่อไว้ง่ายๆเลยฮะ
เดี๋ยวพี่ไปเฉลยให้อ๋องฟังพรุ่งนี้อ่ะ S เซ็ต 50ล่ะคะ
โอ้ วันนี้เลยก็ได้พี่ผมเดี๋ยวผมนอนไม่หลับนะ
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
S 50 เร็วๆเวลาหมด
โหพี่หลอกให้หย่าแล้วจากไปพี่
เร็ว50ให้ไปลองอ่ะเป็นไงแงกแงกแงกลอย
ก็เหมือนเดิมก็เราปรับจุดมาแล้วไงจุดก็คือ948 950ใช่ไหมแรก
ค่ะ ค่ะ ลองเออ
แล้วก็940ช็อตที่สองตอนนี้ก็มอนิเตอร์938ไว้อะ
ค่ะ stop loss ตรงนั้นค่ะ
ครับต่ำกว่า cut loss อีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ
อือฮึ ครับ cut loss ไปครั้งเดียวเองหลุด95หลุด952เนี่ย
<laughs> ค่ะค่ะอ่าโอเคโอเค
อืมฮะไม่มีครั้งที่สองไม่มีภาคที่สองหรอก
ค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะเฉลยพรุ่งนี้นะ
โอ้โหพี่เฉลยเลยก็ไม่ได้เหรอครับ
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้หมดเวลาค่ะ
อ๋อโอเคครับผมได้ครับผม
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ